ขนาดปัญญานะโมมนุษย์ยุคปัจจุบันยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เห็นพ่อแม่เป็นข้าทาส ยิ่งให้ยิ่งได้ใจไม่เคยคิดตอบแทนพระคุณพ่อแม่เลย ยิ่งให้ก็ยิ่งย่ามใจ ไม่ระลึกนึกถึงเลยว่าผู้ให้เหล่านั้น เพื่อพิสูจน์นิสัย ว่าเรามีอะไรบ้างที่จะตอบแทนคุณผู้ให้พื้นฐานทางโลก คือคุณพ่อคุณแม่ เราก็ต้องสะดุดมาจากขั้นนั้นก่อน ปัญญานะโมเราจะต้องเติมให้เต็ม ถ้าปัญญานะโมยังไม่เต็ม จะมาหาปัญญาพุทโธก็ค่อนข้างจะไขว้เขว เข้าใจคำว่าหม้อพ่อจริงหรือเปล่า เข้าใจคำว่าแม่จริงหรือเปล่า ถ้าเข้าใจรายละเอียดในคำว่าพ่อแม่ได้จริง รายละเอียดของการปลงกาย มันก็ค่อนข้างจะชัด คือไม่ใช้กายของตนเองไปในทางที่ ไม่ดีไม่งามในการประพฤติ เพราะสงสารพ่อแม่ ทั้งซ้ายและขวา เราชี้ปัญญากันแค่สองอย่าง ปัญญาทางโลกคือปัญญาผู้เห็นกาย มนุษย์เหล่าใดที่มีกระแสจิตที่ฝึกไว้มีปัญญาเห็นกายย่อมจะเห็นสาระของกายที่ตนเองสะสมมาเป็นกองสมบัติ ก็จะมีนิสัยบุญพื้นฐานเช่นตอบแทนคุณพ่อคุณแม่เป็นต้น หรือมีการสละช่วยเหลือในด้านปัจจัยสี่ ก็ไม่ลังเล ปัญญาที่จะได้รับจากพระทางโลก และก็พระทางธรรม เราชี้กันอยู่ในสองหมวด พยายามแยกแยะรายละเอียดให้มีความเข้าใจขึ้น ปัญญาที่จิตของตนเองเข้ามาอาศัยกายกายของตนเองทำอะไร มีการกราบพระบ้างมีการสวดมนต์บ้างมีการเจริญศีลสมาธิปัญญาบ้าง <coughs> ก็ดี เราพากายของพ่อแม่ได้ถูกทางแล้ว จิตของเราปัญญาของเรา กระทบอะไรอย่าไปสรุปง่ายๆให้พิจารณาให้ละเอียดขยับขยายเนื้อหาให้ละเอียด ถ้าขี้เกียจพิจารณามันก็ไม่มีปัญญา ในการปฏิบัติธรรม เราไม่ได้มาปฏิบัติธรรมเอาฌานฤาษี ที่มานั่งเอาหินทับหญ้า นั่งสงบจริง ธาตุสี่ขันธ์ห้าคลี่คลายอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจทั้งหมด พอออกไปจากฐานของการนั่งแล้วก็ไปไปอย่างเหมือนเดิม ก็คือจิตที่ปฏิบัติธรรมแล้วไม่เข้าใจนิสัยไม่เข้าใจปัญญาของตนเอง ถ้าพูดถึงเรามีปัญญาเข้าใจตนเอง ในขณะที่เราเจริญสติสมาธิอยู่เนี่ยพ่อแม่น่ะสงบแล้ว แต่ผลพ่วงเบื้องหลังที่ตนเองยังภาวะผวังอยู่ทำไมถึงไม่สงบ นั่นคือปัญญาชั้นสูงที่จิตดวงนั้นจะต้องสงบปรารภกับเรื่องราวของอารมณ์ที่เรียกว่าปัญญาพุทโธ เราก็ชี้เรื่องบุญเรื่องบารมี ชี้เรื่องคุณพระทั้งห้าองค์ให้เรามีความรู้มีความเข้าใจได้ละเอียดขึ้น ถ้าเราไม่สรรสร้างไม่สร้างความเข้าใจ การปฏิบัติธรรมของเรามันก็จะไม่มีหลัก ไม่มีจุดว่าตนเองจะต้องถืออะไรบ้าง ที่เราถือกายไม่ใช่ถือไว้เพื่อยึดถือถึงยังไงกายของเราก็จะต้องเป็นกองขี้เถ้าอยู่แล้ว แต่เราถือกายของเราที่ในขณะที่มีลมหายใจเข้าออกอยู่นั้น มีสติเตือนกายของตนเองสม่ำเสมอว่าประพฤติดีตรงไหน มีข่าวดีตรงไหนที่เราจะเอานำกายของตนเองเข้าไปสื่อสาร หรือมีความผูกพันในการประพฤติดีนั้น ในเรื่องราวของกระแสจิต เราก็ต้องหมั่นพิจารณาเรื่องราวของความคิดหรืออารมณ์ตัวนี้ เพื่อจะได้จัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยความคิดระดับไหน ที่จะอยู่ดี ความคิดระดับไหนที่มันเป็นตัวทำลาย ที่จะตกไปอยู่ในลักษณะอบายภูมิทั้งหลาย ต้นสังกัดมันไปจากความคิดหรือว่าอารมณ์ตัวนี้แหละ ความคิดอารมณ์กิเลสตัวเดียวกัน ความคิดนี่มันมีระดับในตัวมันเอง ที่มันเสนอเข้ามาหากระแสจิตของเราเอง ของผู้ประพฤติธรรม ถ้าเราปฏิบัติธรรมจัดความคิดไม่เรียบร้อยไม่แยบยล เหมือนกับเราไม่รู้ระดับของอารมณ์หรือไม่รู้ระดับของชาติไม่รู้ระดับของภพภูมิ มันก็กลายเป็นปฏิบัติธรรมแบบไม่รู้ เมื่อไม่รู้มันก็ไปเรื่อยๆตามลักษณะของคำว่าไม่รู้ มึนงงไม่กระจ่างชัด ในความรู้ของตนเองแต่ว่ารู้ก็ไม่ใช่ แต่ว่าไม่รู้ก็ไม่เชิง นี่คำว่ารู้บ้างและไม่รู้บ้างไม่มีความเด่นชัดไม่มีการไตร่ตรองหารายละเอียดความชัดแจ้งตรงนั้นน่ะ มันก็แสดงออกมาทางการประพฤติ บางครั้งก็รู้บางครั้งก็ไม่รู้ ในการประพฤติ เพราะมันจะสื่อสารกันอยู่ในระหว่างนามคือความคิด ความคิดส่งสู่กระแสจิตสั่งบัญชาให้ออกมาประพฤติ มันจะมีความมันเขาเรียกว่าจะเป็นวงจรอยู่ ถ้าเราฝึกจิตของเราไว้ดีความคิดอะไรที่ไม่ดีเราก็ย่อมจะมีความรู้มีความเข้าใจความเข้าใจปัญญาบารมี จุดเดียวกัน ไอ้ที่เรามึนไอ้ที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจที่มันมึนที่มันสับสนก็คือความไม่เข้าใจ เราต้องการความเข้าใจ เข้าใจชีวิตเข้าใจบังคับชีวิต ด้วยกระแสจิตที่มีธรรมะ บังคับชีวิตของตนเองให้ตรงทิศทางของบุญและบารมี นี่คือเป้าหมายของกระแสจิตทุกดวงไม่ว่าจะเป็นนักบวชหรือว่าเป็นญาติโยมคือต้องการตรงนั้น เพื่อให้เกิดเป็นความชำนิชำนาญ ในการที่บังคับชีวิตของตนเอง ไม่วิปริตไปใช้นิสัยของอบายภูมิ ในความคิดที่ไม่ดีไม่งาม ความคิดแตกแยกความคิดเดือดร้อน ฝึกจิตให้รู้จักคำว่าช่างสังเกต จะดีไม่ดีชีวิตของเราจะอยู่ในทรงมนุษย์ต่อไป หรือจะขึ้นสวรรค์ชั้นอินทร์พรหมอย่างไร เราก็อยู่ที่จิตเป็นผู้สั่ง ความสำคัญของการเจริญสมาธิที่บอกไว้ ถ้ายิ่งเจริญสติสมาธิมากเท่าไหร่ ย่อมจะได้ดีขึ้น ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมมีการสังวรสม่ำเสมอ อย่าเดินตามความสับสน ให้รู้ชัดเจนซะก่อน การที่เราจะฝึกตนเองให้ถูกช่องทาง ไม่พลาดช่องทางของบุญและบารมีนั้น ต้องถูกประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ คือหมั่นระลึกสม่ำเสมอว่าเรานะแก้ไขได้ สติแปลว่าระลึกได้รู้ว่าเรานะแก้ไขได้ มันบกพร่องมันก็ต้องมีการถึงพร้อม มันมีความวุ่นวายมันก็ต้องมีความสงบ มันมีความไม่รู้มันก็ต้องมีความรู้ เพราะทุกอย่างมันอยู่คู่กันทั้งหมด เราเกิดขึ้นมาทั้งทีชีวิตนี้คือชีวิตของผู้ฝึก ตื่นเช้าขึ้นมาอารมณ์รอท่าก็บอกเตือนให้เราฝึก ถ้าค่าของธรรมะเราสูงกว่าอารมณ์เหล่านั้นก็ปล่อยให้เราผ่านไป ถ้าค่าของธรรมะยังจะไม่เจริญเติบโตเพียงพออารมณ์เหล่านั้นก็กักเราไว้ เป็นตัวประกัน ที่เราเรียกกันว่าทุกขัง ถ้าเราจะออกจากห้องขังของอารมณ์กรรมทั้งสามประการ ที่เราเรียกกันว่ามารหรือมายา ซึ่งเป็นตัวหน่วงเหนี่ยว เราจะต้องเจริญสติ ให้แก่กล้าแปลว่าระลึกได้ ระลึกได้ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์พบคำสอนของผู้บริสุทธิ์แล้วเนี่ยแก้ไขได้ ถ้าพลาดจากมนุษย์ลงไปมันมากัดกันหน้าสแตนนี่เห็นไหมในขณะที่เรานั่งสมาธิมันมากัดกันนี่เห็นไหมแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว คำสอนที่ลอยมาจากสูญญากาศลงมาสู่อวกาศ ลงมาสู่อากาศและชั้นบรรยากาศ ทั้งสี่มิติคือคำสอนของพุทธองค์ที่ไหลลงมาสู่จากสูญญากาศ กรองข่าวด้วยอวกาศ ส่งมาสู่อากาศแล้วเราอยู่ในชั้นบรรยากาศ เราจะรู้จักคำสอนชั้นสูงไหม ที่จะมาพยุงกระแสจิตของเราให้ขึ้นไปจากเหนือจากการเวียนว่าย เราจะฝึกตนเองถึงไหม ในเรื่องราวของคำว่าจิตบริสุทธิ์ ในอายุอานามของเรา ก่อนที่ลมหายใจมันจะเข้าไม่ออกออกไม่เข้าตรงนั้น วันเวลาที่เรามีอยู่ที่เราใช้ไป เป็นบทแบบที่บอกกล่าวตนเองได้ทันทีเลยว่าเราฝึกได้ที่หรือยัง มีแนวถนัดที่จะเกิดเป็นการสร้างบุญ หรือสร้างบารมีด้วยการไม่ยึดถืออารมณ์ปล่อยมันไป ยังไงยังไงเราก็อยู่กับอารมณ์ ถ้าเราไม่หัดปล่อยไม่หัดวาง ไม่ถือชั่งซะบ้าง อารมณ์เหล่านั้นมันจะกักขัง คือมาขังนอนเนื่องอยู่ในจิตใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ฝ่ายไม่ดี ฝ่ายมารอะไรทั้งหลาย เขาจึงสอนให้เรารู้จักเมตตาจิตตนเองบ้าง จะรับอะไรจะใช้อะไรให้รู้จักเมตตาจิตตนเองบ้าง เพราะโลกนี้เป็นโลกแห่งความเป็นทุกข์ โลกของผู้มีกรรม ซึ่งเป็นตัวละครบนผืนแผ่นดิน บนแผ่นดินนี้เต็มไปด้วยตัวละคร ซึ่งมีลีลาบทบาทขณะหนึ่ง เดี๋ยวก็จะต้องกลับไปเข้าโรงกันหมด ในขณะที่ตนเองออกมาหน้าฉากมีสรีระมีความรู้สึกเราจะแสดงอะไร อยู่ที่ผู้กำกับ ถ้าเรามีศีลสมาธิปัญญาเป็นที่กำกับ เราก็เป็นคนว่านอนสอนง่าย อยู่ในโอวาทคำสอนขององค์พระพุทธเจ้า แต่ถ้าเราไม่มีคำสอนเลยล่ะ ลีลาบทบาทที่เราออกมาหน้าฉาก ตั้งแต่ออกจากครรภ์พ่อแม่ตั้งแต่ออกจากครรภ์มารดามา ไม่มีคุณธรรมคำสอนมาชักจูงเลย ลีลาบทบาทของเราจะไปยังไง ให้เห็นการสำคัญของคำว่าถือธรรมเป็นที่กำกับชีวิต ชีวิตนี่เขาก็บอกไว้แล้วว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าวิญญาณ เราจะปล่อยให้ธาตุสี่ขันธ์ห้าวิญญาณของเราไหลลื่นไปตามนิสัยอันธพาลพระพุทธองค์ท่านก็ไม่ว่าอะไร ถ้าหลุดเขตของท่านไปแล้วท่านก็บอกว่าอาสังขโห คือไม่สามารถจะช่วยเหลือได้ ถ้ายังอยู่ในเขตของท่านอยู่ในโอวาทของการทำบุญบารมีอยู่ ท่านก็บอกว่ายังช่วยช่วยเหลือได้ เราทุกคนนะกายมาอยู่ในเขตของท่าน แต่ก็ต้องทำจิตให้อยู่ในเขตของท่านอยู่ในโอวาทของท่านด้วย ถ้าจิตไม่อยู่ในโอวาทไม่พิจารณาเหตุผล หลุดออกไปแล้วเป็นจิตที่พระพุทธองค์ท่านกล่าวว่าอสังขโหเสร็จแล้วช่วยไม่ได้แล้วไปติดคุกตลอดชีวิต จิตไปถูกกักกันตลอดที่เราเรียกกันว่าดอกบัวถูกเก็บ มืดมนอนธการ จำความอะไรไม่ได้ แล้วเราจะว่าอย่างไง เรื่องราวของอารมณ์จึงเป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะต้องใช้สติปัญญาของตนเองแกว่งไกวให้เข้าใจขึ้น อย่ามาเงียบแต่กาย เงียบแต่วาจา แต่ไม่ภาวนาทำจิตของตนเองให้เงียบให้พักบ้าง เพราะต้องสังกัดกองบัญชาฝ่ายวิญญาณบัญชาการมันอยู่ที่จิต กายของเราสงบแล้วเราเคย